สวยมาก นี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ ปาด ว้าย ดอกใหญ่มากเลยหนึ่งดอก สองดอกค่ะ นี่ โอ้ย งามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยงามค่ะ นี่ ปาด สามดอกสี่ดอก ปาด บิดู
Skal jeg skal imod?
อย่าชัก
Så jeg, jeg ordner den for dig.
ชัก
Jeg have nogen selv.
นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ดอกที่ สาม ดอกที่สี่ ปาด มีแต่งามๆนี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ โอ้โห ดอกที่สี่ นี่ค่ะ พี่น้อง มีแต่อ่อนๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สองดอก ว้ายนี่ ดูนี่ กำลังอ่อนๆค่ะพี่น้องเห็ดกำลังขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เห็ดกำลังขึ้นค่ะ นี่ เพื่อนตัดให้
Hvad med den der? Skal jeg smide den ud?
นี่ ปลายปาด เดี๋ยว เขาขึ้นอยู่ข้างทางนี่ค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยยายอีทเห็นแวบๆอยู่แถวเนี้ยนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ดูสิคะ ดอกงามมากเลย นี่ โอ้โหฟินมากเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่อีกดอกนึงค่ะ โอ้โห เห็ดกำลังขึ้นค่ะพี่น้องจ๋า นี่ นี่ค่ะ ป๊าด นี่ค่ะ ฝนตกค่ะก็ฝนตกมาก เดี๋ยว
Det er ikke så ringe.
ไหนพี่น้อง ป๊าดพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ โอ้โหอะไรมันสนุกขนาดนี้ นี่ค่ะ สองดอกใหญ่ๆเลย เดี๋ยวอีถ่ายรูปก่อนนะคะ นั่งทับ นี่ ป๊าดนี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง ยายอีทนั่งทับค่ะ นี่ค่ะงามมากเลยค่ะนี่ ป๊าดแม่เจ้า โอ้ย Du kan huske, du går også.
Jamen, det skal jeg nok gøre bagefter.
Ja, ja. Der. Ja.
เห็ดเก่าลัดค่ะพี่น้องจ๋า อัน นี้
Men hernede kan du også tage
อันนี้เห็ดเก่าลัดค่ะ นี่ค่ะดอกงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวอีกขออนุญาตตัด ค่ะ
Skal jeg ordne den, så du går hen og tager det ned?
อย่าอย่า
Der er to dernede også.
อย่าอย่า ชัก หนึ่งดอก สองดอก นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะดอกใหญ่มากเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่
Skal du lige have fotograferet dem her, inden jeg ordner dem?
อย่า det vil jeg gerne.
Jeg fandt lige to selv også.
นี่ค่ะ ดอกใหญ่มากเลยงามๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะพี่น้องจ๋า เออสกัดละตูดกัด
Jeg har smidt den hernede i.
อย่า โอ้ยพี่น้องจ๋านี่ขาวอวบนี่จ้าอย่าชับปิดแล้วนะไกลแค่ที่อ่ะนี่ โอ้โหแม่เจ้า งาม นี่สามดอก โอ้ยขอโทษค่ะ นี่สามดอกก็อย่าอีตื่นเต้นขอโทษนะคะ นี่ค่ะ รสกูดกัน โอ้ยดูที่ขาวอวบ น่าทานมากเลยค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า เพื่อนเขาตัดขาให้ค่ะเพื่อนเขาตัดขาให้ เยวันนี้มีเพื่อนมาด้วยค่ะ อืมนี่ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ดูสิคะงามไหมคะนี่ งามมากเลยค่ะ นี่ เห็นไหม นี่ค่ะ โอ้โหงามมากค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ไปพูดกัน เพื่อนตัดขาให้ค่ะนี่ค่ะ อีก ดอกค่ะ
Der er en gylden til.
เยอะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า งามมากเลยค่ะนี่ กำลังอ่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ
Hvad med den der nede? Der.
อย่า
Har du set den?
อย่านี่ดอกค่ะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก นี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ดอก งามๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เพื่อนก็ตัดขาให้ค่ะ อย่าย่าเชตั้งแต่
Okay.
เพื่อนช่วยตัดขาให้พี่น้องจ๋าดูค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ ดอกอ้วนๆขาวๆเลย นี่ค่ะ สองดอกค่ะพี่น้องจ๋า อย่า อย่าอย่าแชร์
Ja, du fotograferer.
อย่าอย่า แบทกูดกัน เพื่อนตัดขาให้ค่ะ นี่ ดูค่ะพี่น้อง ว้าด นี่ค่ะเห็ด นี่ค่ะ โอ้โหงามๆอ่อนๆเลยค่ะพี่น้องจ้า โอ้ยขอโทษ ยายอีทตื่นเต้นค่ะ นี่ค่ะเพื่อนตัดขาให้ นี่อีกดอกค่ะ แต่ น้องเขากินไปบ้างแล้วค่ะ
Der er også en herovre.
นี่ค่ะ นี่
Kan jeg se.
เฮีย
Og her.
ว่าเห็น เฮีย
Jeg sætter en kurv der.
เฮียเฮียชับ ปี
Så det er fordi, så ved du, hvor de er henne.
เฮียเฮียพาปิ้นแล้วนายกะ เฮียนี่ อีกดอก
Ikke vil jeg de der.
นี่อีกดอกค่ะ กำลังอ่อนๆเลยค่ะ นี่ พี่น้องจ๋า นี่ ชาตูติน
Ja, så.
อ่อนๆเนี่ยอืม ชาตุยตินโคตรog det er så lige god til at spise.
Ja.
Det smager så godt ค่ะ มาดูค่ะพี่น้องจ๋า นี่ ได้ยินเสียงไหมคะ นี่ค่ะ พาดมีแต่ดอกงามๆค่ะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ อันนี้ข้างๆนี่ นี่ค่ะ ดอกงามๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ยายอีตื่นเต้นค่ะนี่ค่ะ
Jeg har noget, vi kan tørre vores fingre med bagefter.
นี่ค่ะ เดี๋ยว
Au.
โอ้ย
Hvor ligger den her væk?
ดูค่ะ ดูค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ค่ะอ้วนๆขาวๆเลยค่ะ ป๊าดนี่ นี่ค่ะพี่น้อง
Nå.
เยอะแก
Kan
เยอะก็พี่น้อง
hjælp?
จะพูดไปนะคะตอนนี้เพื่อนยายอีทที่มาด้วยนะคะแกมากับยายอีทบ่อยค่ะ แกก็เลยรู้ว่าเห็ดเก็บได้เก็บไม่ได้แกเก่งมากค่ะ คนแดนแกไม่เคยมาเก็บเห็ดค่ะ ทีนี้ยายอีทพาแกมาแล้วก็พาแกมาเก็บเห็ดค่ะเลยแกรู้เลยค่ะเวลาแกไปเจอเห็ดแกจะเรียกยายอีท นี่ค่ะพี่น้องจ๋า งามมากเลยค่ะนี่ค่ะ
Jeg
นี่ค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง จ๋า
er blevet helt god.
กำลังอวบๆเลยค่ะ เขากำลังขึ้นค่ะพี่น้องจ๋านี่ ปาด นี่ค่ะ อ้วนจะมั่มเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ
Nam, nam.
ดูเพื่อนนะเขาฉลาดเขาดูค่ะเขาตัดเองเป็นแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะเขามาช่วยยายอีทเก็บค่ะ จริงเขาทำเป็นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เอ๊ะพี่น้องจ๋า
Også en dejlig fin en. Sådan. Så kan jeg komme til.
เอ็น โชใช้ สามเลยค่ะ สามดอกค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ หนึ่งดอก สองดอก พาด นี่ค่ะ สามดอก เพื่อนก็กำลังตัดให้ค่ะ นี่ค่ะแม่เจ้าพาด นี่ค่ะเนี่ย นี่ ดูค่ะ พาด ดูค่ะพี่น้อง โอ้โหดูค่ะ โอ้ยดูค่ะ นี่ เห็นไหมคะนี่ พาดดูค่ะแม่เจ้า นี่ค่ะ พาดดูค่ะ โอ้ย โอ้ยอ้วนอ้วนอวบๆนี่ค่ะ ดอกค่ะอยู่ข้างๆกันนี่ นี่ค่ะ โอ้โห ฟินมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ พี่น้องดูสิคะนี่ จำมั่มเลย นี่ค่ะ พาด นี่
Det er lige før, vi kan høre den vokse.
สองดอก หนึ่งดอกสองดอก นี่ค่ะ พาดแต่ก็ตัวแมลงกินไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ดอกค่ะ จะมั่มเลยเห็นไหมคะ นี่ สามดอกค่ะพี่น้อง เพราะเขากำลังขึ้นค่ะนี่ดูดิโอ้โหดูสิงาม เห็นไหมคะนี่
Skal du have den der lille der? Den der.
เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ค่ะหนึ่งดอก สองดอก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เย่ กำลังกำเย่ Nej, behøver det ikke. Jeg kommer. นี่ ดูค่ะ อีกดอกแล้วค่ะ นี่ พาด พาดแม่เจ้า มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะ ว้ายว้ายว้าย สองดอกติดกันเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ พาด ดูค่ะพี่น้องจ๋า พาดดูค่ะดูค่ะดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สองดอกติดกันเลยค่ะคู่แฝดคู่แฝด นี่ นี่ค่ะ โอ้ยงามงาม งามมากเลยค่ะพี่น้องจ๋า อย่า พาด พาด โอ้ยยายอิดไม่กล้าเอาเลย นี่ค่ะดอกน้อยมีด้วย อันนี้เก็บไว้ค่ะนี่ โอ้โห นี่ค่ะ เพื่อนเขาถามว่าเธอไม่เอาเหรอดอกนี้นี่ค่ะแกเห็นดูสิ อ้วนมากเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ งามมากเลยค่ะนี่ นี่อีกดอกนึงค่ะ นี่ค่ะ พาด นี่ กำลัง อ่อนๆเลยค่ะนี่ ดูค่ะพี่น้องจ๋าสามดอก หนึ่งดอกสองดอก สามดอก นี่ค่ะ พาดติกู อันเนี้ย เอาไปใส่เตาอบนะอร่อยมาก อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ ดูค่ะเพื่อนตัดให้ ดูค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะเอาไปใส่ อบนะและทำเจลนะโอ้โห สุดยอดเลยค่ะเนี่ย ดูค่ะดอกใหญ่มาก เนี่ย นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเราเก็บได้ ชั่วโมงหนึ่งค่ะนี่ ดูค่ะ ยายอีจ๋ายายอียายอีตื่นเต้นค่ะพี่น้องดูค่ะนี่ ยายพี่น้องจ๋ายายอีตื่นเต้นขอโทษนะคะ นี่
Værsgo, den her der.
ยาชักก็
Jeg går hen og sætter mig lidt.
ยายา พาด ยายอีตื่นเต้น โอ้แม่เจ้า เยสกันยา แม่เจ้า ยายอีตื่นเต้นมากขอโทษนะคะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่มาก นี่ค่ะอยู่ข้างทางค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อ่อนๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจออีกดอกแล้วค่ะนี่ อยู่ข้างทางนี่ กำลังอ่อนๆเหมือนกันค่ะนี่พี่น้องจ๋า ฝนตกค่ะ ฝนตกเห็ดถึง เป็นสีมันๆค่ะเพราะโดนฝนค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะนี่ค่ะ อยู่ข้างทางนี่ กำลังอ่อนๆเหมือนกันค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ สองดอกค่ะพี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง อุ๊บอุ๊บ นี่ค่ะหนึ่งดอกค่ะ
Hvor fine.
นี่ค่ะตะมุตะมิเลยค่ะ สองดอกค่ะ นี่ค่ะ สองดอกค่ะ สามดอกค่ะ เพราะว่า เพราะว่าฝนตกแล้วมืดค่ะต้องต้องดูดีๆนะคะพี่น้องจ๋า ต้องตาดีๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สี่ดอกค่ะ นี่ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า กำลังขึ้นตุมๆเลยค่ะ ยายอีทเพิ่งเดินผ่านไปนะคะเนี่ย เขาขึ้นเร็วมากค่ะเห็ดเขาขึ้นเร็วมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากค่ะพี่น้องนี่ อันนี้เห็ดถูกไอเห็ดเกาลัดนะคะพี่น้องจ๋า เห็ดเกาลัดค่ะ กำลังขึ้นเหมือนกันค่ะ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะเดี๋ยวเห็ดเกาลัด นี่ค่ะ อร่อยมากนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ยเห็ดเกาลัดนะคะ นี่ค่ะเห็ดเกาลัดเขากำลังขึ้นค่ะ นี่ค่ะ
Når du fandt en rød.
เชีย เจหนุ่มตัวหนุ่มนี่ค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยเขาก็กินกินกินเห็ดค่ะ มาดู เจ็ดดอก โอ้ย เดี๋ยวเขามาชับปิด เจ็ดดอก
Men øh, vi skal lige.